มะเขือเทศที่แกกินน่ะ ฉันเอาไปขัดผิว ขัดหน้า แล้วก็ขัด <coughs> เป็นไง อร่อยใช่ไหม เดี๋ยวคราวหน้าทำมาให้กินอีก
ทุย นี่ รีบทำอย่างนี้
ไม่เป็นไร
วันนี้นิดได้ทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ให้คุณตาทานด้วยนะคะ จะเรียกชื่อตัวเองอะ
การรักหมาเนี่ยทำให้ดูสวยขึ้นตั้ง 10%ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ
ค่ะ แต่คนอื่นเนี่ยเขารักจริงช่วยจริง แต่อย่างคุณหนูเนี่ย ขอโทษคุณหนู
ข้อมูลของลูกค้าเนี่ยบริษัทเราไม่มีทางเปิดเผยให้ใครรับรู้แน่นอนค่ะ